สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็จะพามาดู ความคืบหน้าการก่อสร้างสถานีชุมพรนะครับ ในส่วนของชานชาลานะครับ อัปเดตความคืบหน้านะครับ หลังจากที่ผมถ่ายครั้งล่าสุดเนี่ยประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็ มีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากเลยนะในส่วนของชานชาลาที่1นะก็มีการสร้างในส่วนของ ชานชาลาสูงเนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน ประมาณ 80% นะครับ แล้วก็ในส่วนของการวางรางอันนี้ก็คือยังไม่มีการวางรางนะก็ ยัง เกลี่ยดินอยู่นะครับ แล้วก็วางแผงวางแนวอยู่นะครับ แล้วก็ตรงกลางที่เป็นในส่วนของท่อระบายน้ำเนี่ยก็เสร็จแล้วนะครับ ในเสร็จในบางส่วนนะครับผมแต่ว่าในส่วนของอาคารเนี่ยก็ น่าจะแล้วเสร็จประมาณ 90% นะครับ ยังเหลือในส่วนของด้านหน้าของ ตัวสถานี ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ว่าด้านหน้าสถานีนั้นเป็นยังไงนะครับ ก็ผมก็พาเดินดูรับชมนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ก็มีการเปิดใช้งานชานชาลาที่ 3 ชานชาลาที่ 4 นะครับ แล้วก็ชานชาลาที่ 5 นะครับ ในส่วนของสกายวอล์กนะครับ ทางเดินข้ามทางชานชาลานะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับ มีการนำสแลนเดอร์มาขึงไว้นะครับ ไม่ให้ผู้คนขึ้นไปบนสะพาน เนื่องจากว่ายังไม่มีการทำราวกั้นนะครับ ตอนนี้ก็มีการเปิดใช้งานรางคู่แล้วนะครับ ทดลองเปิดรางคู่ตั้งแต่สถานีบ้านคูบัวเนี่ยมาถึงสถานีสะพีนะครับ ก็พาดูรอบๆนะผมอาจจะเดินได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในส่วนของชานชาลาเนี่ยก็ มีความยาวพอสมควรนะครับ ที่นี่ก็เป็นสถานีระดับจังหวัดนะครับ ก็ ขบวนใหญ่ๆนะครับ ขบวนรถด่วนพิเศษอย่างเงี้ยครับเรียกได้ว่าชานชาลานี่พอดีเลยนะครับ อย่างขบวนทัศนารัตน์นะครับ เป็นริ้วขบวนที่ยาวมาก ก็ ชานชาลานี้แทบพอดีเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นขบวนรถเร็วรถด่วนนะครับ ก็จะดูว่า ชานชาลานี้มันใหญ่นะครับ ก็ในอนาคตนะครับขบวนก็จะจอดบริเวณนี้นะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้าของ ชานชาลาที่1นะครับ ในส่วนของอาคารสถานีใหม่ก็มีความสวยงามนะครับ หลายๆที่นะครับ มีหลายๆที่เลยที่สร้างมา คล้ายๆกับสถานีชุมพรแต่เป็นสถานีระดับเล็ก ก็มีบางส่วนนะครับที่บริเวณสถานีประจวบผมก็จำไม่ได้ว่ามีสถานีอะไรบ้างนะครับ มุมมืดหน่อยต้องขอไปนะพอดีผมล็อก โฟกัสไว้นะครับ นี่เป็นด้านในอาคาร ก็ มีความสวยงามนะครับ รองรับผู้คนได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แต่ว่าบรรยากาศทั้งหมดก็จะเป็นบรรยากาศใหม่ ผมเคยมาถ่ายที่สถานีชุมพรในช่วงที่บรรยากาศยังเป็นสถานีเดิมอยู่นะครับชันชาลายังเป็นชันชาลาต่ำอาคารที่ยังใช้อาคารเดิมอยู่นะก็ไม่มีถ่ายอยู่เยอะแยะนะครับ แต่ก็อาจจะภาพจะไม่ชัดในสมัยนั้นนะ ผมมาถ่ายที่นี่บ่อยนะครับนี่ผมมาดูอัปเดตความคืบหน้าของที่นี่ นะครับที่นี่เป็นอาคารนะ วันนี้ผมว่างนะก็เลยแวะมาถ่าย สถานีชุมพรหน่อย ส่วนของชันชาลาก็เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก ตรงนี้ก็แทบจะ ใช้งานได้เต็มตัวนะเดี๋ยวระบบไฟนะแล้วก็ สะพานนะครับสะพานทางนี้เดี๋ยว สะพานข้ามทางสถานีนะครับ ก็เหลือจากจุดนี้นะครับ คาดว่าน่าจะสมบูรณ์ นะก็จะเป็นฮิตาชิหมายเลข4514นะครับ มาไกลจากกรุงเทพเลย อันนี้ท้องฟ้าสวยงามครับ ก็หลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนเวลานะครับให้ขบวนรถ ออกจากสถานีช้าลงต้นทางนะครับแล้วก็ถึงสถานีปลายทางเร็วขึ้นมีการปรับเปลี่ยนเวลาเนี่ยที่สถานีชุมพรนี่ก็จะไม่มีขบวนรถเข้ามา ในช่วงเย็นๆเลยนะครับจะช้าสุดก็จะเป็นขบวน ธนบุรีหลังสวนนะครับเข้ามาถึงสถานีชุมพรใน5 โมงเย็นพอดี นี้ก็ข้างหน้าก็จะมีหัวจักรอันสตอมนะครับหมายเลข4405หมายเลข4123นะครับแล้วก็ GK 4023ครับ หัวจักรประจำสถานีชุมพรเลย ครับนี่คือด้านหน้าของอาคารสถานีชุมพรแห่งใหม่นะครับ หลังใหม่นะครับก็ อย่างที่ผมบอกนะครับว่าด้านหน้านั้นยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับเพราะว่ามีทางขึ้นเพียงแค่ทางเดียวนะครับจากที่ดูเนี่ยก็คือรถเนี่ยจะขึ้นบริเวณจากทางที่ด้านหน้านี้นะครับแล้วก็ไปทางด้านหน้าสถานีแล้วรถก็จะอ้อมมาลงอีกทางด้านหนึ่งซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ทำต่อนะครับเนื่องจากว่าอาจจะต้องใช้เวลานะในการเก็บพื้นที่แล้วก็ในส่วนของรอยต่อนั้นก็จะมีจุดรับน้ำมันนะครับ ก็เลยยังไม่สามารถทำต่อได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้าสถานีเนี่ยยังเคลียร์ไม่เรียบร้อยนะครับยังมีอีกหลายอย่างเลยนะก็คาดว่าใช้เวลาสักพักนะครับกว่าจะเปิดใช้งานสถานีเนี่ยเต็มตัวนะครับ อันนี้เป็นความสวยงามของอาคารสถานีหลังเก่านะครับ ก็ด้านหน้านี้ก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ยังมีผู้โดยสารนะครับที่มานั่งคอยที่ ด้านหน้านะครับ เพราะบางคนเนี่ยอาจจะไม่อยากไปนั่งรอที่ตัวชานชาลานะ ก็ถือว่าด้านหน้านี้ก็ยังคงความเป็น เอกลักษณ์ของสถานีชุมพรอยู่นะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้ก็จะมีหัวรถจักรนะครับ ที่เป็นรถจักรไอ้น้ำที่นำมาจอดไว้อยู่ทางด้านนู้นนะครับ ซึ่งก็อยู่ทางด้านนู้นผมก็ไม่ได้ไปถ่ายนะครับ ทางขึ้นก็จะเหมือนเดิมนะครับ ที่นี่สถานีรถไฟชุมพรครับ ผมอาจจะไม่ได้เก็บรายละเอียด สถานีชุมพรทั้งหมดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ